สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับผม รวมลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับที่ชมคลิปผมนะฮะ นี่ครับผมผึ้งปวกผึ้งดินที่ผม ขุดมานะครับผมอยู่ที่ปวกเก่านะฮะ ในนี้มีหัวน้ำทั้งนั้นนะครับผม ที่ขาวๆนั่นคือหัวน้ำที่มันปิดตาแล้วนะครับมันก็เลยทำการปิดไว้นะฮะ นี่ฮะน้ำหวานครับผม เป็นผึ้งป่าธรรมชาติเลยนะฮะถึงจะเป็นผึ้งโพรงนะครับผมแต่อยู่ในป่าครับผม พอดีดูตัวมันกินน้ำแล้วก็เดินเดินไปดูฮะ ก็เจอเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะบรรจุ ลงกล่องพลาสติกนะฮะทั้งหมดนี่นะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็โอเคครับผม ID ไลน์อยู่ใต้คลิปผมเลยนะเบอร์โทรด้วยครับผม หาไปเรื่อยครับผมทั้งมิ้มทั้งผึ้งโพรงผึ้งปวกผึ้งดินเนี่ยนะฮะผึ้งหลวงครับผม ออกล่าน้ำหวานนะฮะ เดี๋ยวผมให้ดูครับผมว่ามันฉ่ำขนาดไหนนะฮะ อันนี้คือน้ำทั้งนั้นนะครับผมที่อยู่ในนี้นะฮะ นี่ครับผม น้ำผึ้งฮะ โอเคครับผมขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปนะฮะถ้าท่านใดสนใจชุดนี้ ทักมาได้ครับผม ราคาเดี๋ยวเรามาคุยกันนะฮะสวัสดีครับผม นี่ครับผมเรียบร้อยครับ ได้นะ1 โล ลูกค้าท่านใดสนใจบอกเลยนะครับ